ให้มาแบบฟรี ชุดแต่ง สองพันยี่สิบสอง Altis Nurburgring ต้านความแรงยอดขาย Civic ชัดเจนแล้วว่าตลาด C-Segment Sedan เป็นของ Honda Civic รุ่นใหม่เป็นที่เรียบร้อย เป็นการแข่งขันที่ไร้การต่อต้านแต่อย่างใดจากคู่แข่ง แต่ถึงแม้ผลลัพธ์จะเป็นเช่นนั้น แต่ใช่ว่าคู่แข่งจะนิ่งดูดาย ปล่อยให้ Civic ฟาดเรียบไป คู่แข่งเบอร์สำคัญก็มีไม้เด็ดฟัดกับ Civic บ้างแล้วเหมือนกัน ไม้ตายอาจจะไม่ได้ส่งแรงกระเพื่อมอะไรมากนัก แต่ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย Toyota เปิดตัวชุดแต่ง สองพันยี่สิบสอง Altis Nurburgring ฟรี ย้ำนะครับว่าฟรี สำหรับลูกค้าที่ซื้อ Altis หนึ่งจุดแปด Sport และ Hybrid ทุกรุ่นย่อย มูลค่า สี่หมื่นสองพัน บาท อืม น่าสนใจไม่น้อยเลย ชุดแต่ง Altis Nurburgring พัฒนาโดยบริษัท ที อาร์ Diesel Thailand โดยได้แรงบันดาลใจมาจาก Corolla Altis ที่สามารถพิชิตสนาม Nurburgring ที่ได้ชื่อว่าโหดและท้าทายสนามหนึ่งของโลก คว้าอันดับหนึ่งในรายการ เอ แดก Total ยี่สิบสี่ Hour Race Nurburgring รุ่น Super Production สาม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นปี สอง ปีติดต่อกัน ถือว่าเป็นการพิสูจน์ตัวถัง ที่ เอ็น จี เอ อันเลื่องชื่อได้ไปในตัว ความน่าสนใจของชุดแต่ง Altis Nurburgring ประกอบไปด้วยโลโก้ Nurburgring ยี่สิบสี่ Hour มีชุดแต่งสเกิร์ตหน้า สเกิร์ตด้านข้าง ด้านหลัง สปอยเลอร์ฝากระโปรงท้าย ชุดคอยล์สปริงชุดใหม่ และที่สำคัญสุดๆ ก็คือ มีการติดตั้งชุดกล่องควบคุมคันเร่งไฟฟ้า ช่วยเพิ่มการตอบสนองของอัตราเร่งให้รวดเร็วยิ่งขึ้นในขณะออกตัว ซึ่งจริงๆ ก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ ว่าทำไมชุดแต่งนี้จะมีราคาเหยียบ สี่หมื่น บาท การรับประกันตัวรถยังคอนเฟิร์มเหมือนเดิม ทุกรุ่นมาพร้อมการขยายระยะรับประกันคุณภาพตัวรถใหม่จาก สาม ปีเป็น ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร พร้อมฟรีค่าแรงในการเช็คระยะ หนึ่งแสน กิโลเมตร แต่อย่างไรก็ตาม ลูกค้าที่ซื้อ Altis หนึ่งจุดแปด Sport และ Hybrid ทุกรุ่น จะไม่ได้ชุดแต่งทุกคนนะครับ ลูกค้าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งตาม สาม เงื่อนไขนี้นะครับ คือเลือกรับฟรีชุดแต่ง Nurburgring มูลค่า สี่หมื่นสองพัน บาท พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง Toyota Care มูลค่า สามหมื่นหนึ่งพัน บาท หรือเงื่อนไขที่สอง ไม่เอาชุดแต่ง แต่เลือกรับข้อเสนอพิเศษ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือเงื่อนไขที่สาม ไม่เอาชุดแต่ง แต่ก็เลือกรับข้อเสนอพิเศษ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งฟรี ทุกคนมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ Altis Nurburgring ชุดแต่งคันนี้ครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้ โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ